สวัสดีครับนะครับพบกับพวกเราเนาะในรายการฟองฟอดคลินิกนะครับถามมาตอบไป
สวัสดีครับ ครับ ฟองฟอด ครับผม
ผมได้รับเกียรติเป็นพิธีกรนะครับ ผมเป็กแวะแป๊บ
ครับผมเจริญชัยครับก็วันนี้เราสองคนนะครับมาทำหน้าที่ให้คำตอบนะครับกับคำถามที่เพื่อนๆได้ถามกันเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูรายการเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ถามกันเข้ามาครับ อือฮึ
Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม solidworks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมแบบครบวงจร สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
โอเคครับก็สำหรับคำถามนะครับพี่เป๊ก พอดีลูกค้าบอกว่าเขาได้ไฟล์กลางมา Iges,Step เนี่ยแต่ว่าเป็น
อ่ะฮะ
sheet metal นะครับทีนี้เขาอยากเอามาคลี่เพื่อสั่งผลิตหรือสั่งตัด
อ๋อ
ถ้าจะเอามาคลี่เนี่ยใน SolidWorks มันทำยังไงบ้าง
อ๋อแน่นอนคือเวลาเรารับไฟล์กลางมาพี่ป๋อง
ครับ
ต่อให้มันเป็นงานชีตมันก็จะมองเป็นก้อน Import
ครับผม
มันไม่สามารถทำ blank side ได้
ครับ
เนาะงั้นเดี๋ยวผมมีเทคนิคตรงนี้มาฝากกันแล้วกัน
เดี๋ยวเรามาดูกัน
นะครับงั้นมาดูที่หน้าจอผมเนาะนะอันดับแรกเลยลูกค้าส่งไฟล์กลางมาก็ต้องเปิดไฟล์กลาง นะครับผมใช้เป็น iJet ตัวนี้แล้วกันลูกค้าส่งมาให้นะวิธีเปิดก็
ครับผม
Open เฉยๆนี่แหละ นะฮะก็รอตัว process โปรแกรมมันเปิดขึ้นมา นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับพี่
ครับ
มองดูก็รู้ว่านี่งาน ชีตแน่นอน
งานชีตแล้วก็ไม่มีพารามิติกด้วย
ใช่ มันจะมาเป็นก้อน Import แบบนี้
ครับผม
นะครับ วิธีการทำง่ายๆครับ มาที่ตัว Command Sheet Metal ไปที่ฟีเจอร์ชื่อว่า Convert to Sheet Metal เลย ชื่อก็ตรงตัว
คลิกเดียวจบ
กด 2 คลิกแล้วกัน
เอาสองคลิก
<laughs> นะฮะ กดที่ Convert Sheet Metal นะครับ อันดับแรกเขาให้เราเลือกตรงนี้ครับ เอามาไว้ชี้มันจะบอกเลยว่า Fix Entity
อืม
ผิวไหนที่ทำการ fix ผมเลือก
เลือกระนาบผิว
ผิวนี้ นะครับ อ้าว ผมลืมแล้วความหนามันเท่าไหร่ นะครับ ในเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับ เราสามารถใช้ Evaluate Measure ที่หน้าต่างตรงนี้ได้ด้วย
โอ้ค้างคำสั่งอยู่ก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับเพื่อลืมเนี่ยผมลืมเนี่ยเป็น
โอ้
1.2 นะความหนา
1.2
1.2 R ในเท่าไหร่เอ่ย R ในเท่ากับ 0.4 นะครับ ผมก็มาใส่ค่าตรงนี้ครับ ความหนาคือ
1.2
1.2 R ก็คือ
0.4
0.4 แล้วมันมีมุมเท่าไหร่บ้างในการพับ ผมบอกว่างานง่ายๆอย่างเงี้ย SolidWorks ทำได้คือกด Collect All Bend
ให้มันหาเอง
พวกเลือกให้หมดเลย
โอเค
จากนั้นกดโอเคออกมาครับ อย่าบอกนะว่า เสร็จแล้ว
ออกไหม
ออกฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ก็จะได้ภาพ blank side พร้อมกับตัว bend line แบบนี้
อันนี้เราก็ไปวาง meeting ได้เลย
ไปวาง nesting หรือทำอะไรต่อก็ได้ครับ อีกนิดนึงมี trick อันนี้ลูกค้าถามผมมานะครับ มี trick อีกตัวหนึ่งก็คือ สมมติผมจะเขียน hopper แบบเนี้ย
ครับ
มาเป็นเรื่องของ feature feature ขึ้นมาแบบนี้เลย แต่บอกเฮ้ย
ครับ
หัวหน้าบอกว่าเขียนมาแบบนี้แล้วมันจะพับยังไงจะทำแผ่นคลี่ยังไง
อืม อยากได้เป็นชีต
อยากได้เป็นชีตต้องทำไง เราต้องไปเขียนใหม่ไหม ไม่ต้องนะครับ ก็ใช้วิธีเดิมเลยก็คือการ convert to sheet metal
อืม solid ก็ได้เป็นแบบชีตก็ได้
solid ก็ได้เป็น feature ก็ได้เป็น body ก็ได้นะฮะเจ้าตัวนี้ผมบอกว่า
อืม
hopper ผมหนาสัก 2 มิล R ในสัก 2 เท่ากันกับความหนา อันดับแรกเหมือนเดิมครับ เขาให้เราเลือก fix เราเลือกบริเวณตูดเลย นะครับ แต่คราวนี้อาจจะต้องมา manual ในการเลือกของตัว bending เอง
อืม
นิดนึงครับพี่ป๋องตรงนี้
ครับ
ตัวโปรแกรมเนี่ยมันยังไม่รู้ว่า
ตรงไหนเป็น
ตรงไหนเป็นตัวแบ่ง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนมา convert sheet มี process นิดเดียว ให้เราคลิกที่ผิวนี้ครับ แล้วทำการสเก็ตบอกว่าเราอยากจะต่อชนแนวไหนล่ะ ต่อ 45 ไหม หรือต่อชนเชื่อมแบบนี้ เราสร้างเส้นไว้รอเลย
อืม
นะครับ ผมสร้างเส้น 4 มุมแล้วกันเนาะ นะฮะ สร้างแค่ 2 อัน แล้วก็บอกว่า mirror เอาแล้วกัน ด้วยความขี้เกียจของผมนะครับ แล้วก็ mirror ไปด้านล่าง แล้วก็บอกว่าเส้นพวกนี้ครับ ให้มัน split line ให้ผมหน่อย ก็เข้าคำสั่ง split line แล้วก็เลือกผิวนี้ นะครับ เขาจะทำการ split ตรงนี้ให้ เพื่อที่จะทำการ convert ได้แล้วแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็เข้าคำสั่ง sheet metal convert นะครับ เลือกผิว fix แล้วก็เลือก bending ผมเลือกมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็ปีกบน ถ้าเราไม่แบ่งเห็นไหมมันจะเลือกทั้งหมด อันนี้คือสาเหตุที่เราต้อง
อืม
split line ครับพี่ป๋อง แล้วเราก็เลือกทุกมุมเลยนะครับ ทุกมุมพับ
อ๋อนี่เราคือเราต้องเลือกทุกด้าน
ทุกด้านครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมไม่รู้ว่าเราจะพับในแนวไหน แล้วก็คลี่ในแนวไหนนั่นเองนะฮะ อาจจะต้องมีการช่วยเขานิดนึง เชื่อผมเถอะว่าสะดวกกว่าการเขียนใหม่แน่นอน
เขียนใหม่
เสร็จเรียบร้อยกดโอเค นะครับ อ้าวทำไมยังตันอยู่ มันจะเก็บ body เดิมไปด้วยนะฮะ มันจะเก็บ body เดิมไว้ตรงนี้
อ๋อ
เราจะ delete หรือเราจะ hide มันไปก็ได้ มันจะได้งานแผ่นคลี่แบบนี้แล้วครับพี่ป๋อง
โอเคง่าย
เรียบร้อยก็ flatten ออกมา ก็จะได้ภาพ blank side ง่ายๆเลย
โอเคครับ
นะครับ ก็สำหรับคำถามนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
ครับผม
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ